สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเซฟอีสานทุกท่านครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับผมเองบาวาที่พาพี่พาน้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ลูกข้าวเหนียวเซฟอีสานเฮา มาเบิงของดีง่วงงามเมืองกาฬสินธุ์ครับพี่น้อง อ่ามื้อนี้มาอยู่ที่อำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผมมาอยู่ที่คอกหนองเจ๋งครับพี่น้อง มาโนดฟาร์มเด้อครับพี่น้องอีกหนึ่ง อี พี พามาเบิงของดีง่วงงามพันธุกรรมเด็ดครับพี่น้อง ที่คอกนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มสำหรับผู้กำลังหา พันธุกรรมดีๆนะครับลูกผสมเกรด A นะครับติดตามชมในคลิปนี้นะครับพี่น้องมีจากโตนั่นเมื่อนี้เดี๋ยวเราทักทายกับน้องเจ๋งเจ้าของฟาร์มพระเจ้าน้อยนะครับผมสวัสดีคร
ครับ ครัับสวัสดีครับผมมาโนดฟาร์มนะครับกับพิกัดอยู่บ้านสาบัวนะครับตำบลกำมะลาไสยอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเบอร์โทรกะศูนย์
บ ครับ
เก้า ห้า ห้า สี่ แปด ห้า แปด เจ็ด หนึ่งครับผม
ครับผม add ไลน์เบอร์นี้ป่ะครับน้องเจ๋ง
add ไลน์กับ add ไลน์เบอร์นี้ครับผม
ครับผมอ่ะนะครับผมอยู่ในตัวอำเภอกำมะลาไสยเลยนะครับพี่น้องมาง่ายๆปักหมุดเข้ามาในตัวอำเภอหมู่บ้านอ่าบ้านสาบัวนี่อยู่ติดกับกำมะลาไสยเลยครับพี่น้องนะครับผม
ครับ สาบัวครับ จับจี พีเอสมาโนดฟาร์มก็ถึงครับเพราะว่าปักหมุดไปให้แล้วครับ
ครับผมอ่าปัก จี พี เอส มากกับหอดน้องจริงเนาะ
ครับผม
อ่าปัก จี พี เอส กับหอดมาโนดฟาร์มด้วยครับพี่น้อง
ครับ
นะครับพิมพ์มาโนดฟาร์มนะผมคือรายละเอียดให้เบอร์โทรรายละเอียด
ครับ
add ไลน์มา Facebook กับมาโนดฟาร์มนะครับเนาะ
มาโนดฟาร์มบราห์มันภาษาไทยครับ
ครับผมเอานะครับมื้อนี้มีแบบใดให้พี่น้องเขาได้รับชมได้ครับน้องเจ๋งมื้อนี้
อ่า มีงัวแม่สาวแม่ทองครับผมหาตัวคัดเต้นเน้นๆมาให้เลยครับ
ครับผม เอามีแบบสาวกับมีครับพี่น้องเอาแบบทองประกันทองให้กับมีเนาะ
ครับ ครับ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง ทองก็มีครับผม
เอานะครับเด็ดๆครับพี่น้องเดี๋ยวต้นคลิปน้องเจ๋งว่าผ้าเบิ้งแม่สาวซะก่อน
ครับ ครับ เรื่องแม่สาวกันอะไร
นะครับไล่เลเวลขึ้นไปจนหอดใส่ใหญ่ติดทองครับพี่น้อง
ครับ
เอาสาวหน่อยตัวแรกลูกสาวพอได้น้องเจ๋ง
อันนี้ลูกอ่าอาบาเช่ยี่สิบสองทับเก้าครับ
อ่าอาปาเช่ยี่สิบสองทับเก้าครับพี่น้อง
อายุ ครับ อายุสิบสองจากเขาสิบสามเดือนสูงร้อยสี่สิบแล้วครับ
เอานะครับสูงหนึ่งร้อยสี่สิบเดี๋ยวด้วยครับพี่น้อง
ครับ
นะครับผมอายุจักเดือนกว่าครับ
อันสิบสองจากเขาสิบสามเดือนครับ
อ่าประมาณสิบสองถึงสิบสามเดือน
ครับ
นะครับตัวนี้เดือนจังไดครับน้องเจ๋งตัวนี้
ตัวนี้เป็นตัวที่ smooth ดีครับผมแล้วก็ยืนสวยครับโครงสร้างดีครับผม
ครับผม นี่ครับพี่น้องให้เบิ้ง
หนาสวย
นะครับหางก็ดีนะครับโค้งสางใหญ่ได้พี่น้องไผมัก
ครับ ใหญ่ครับ
อ่าเฟรมใหญ่ลำยาว
ครับ
สาวตัวแรกนี่ครับพี่น้องโจทเอไปครับน้องเจ๋ง
ครับ อ่าเป็น เอฟ หนึ่ง พร้อมใบครับผม
อ่า เอฟ หนึ่ง พร้อมใบด้วยครับพี่น้องเป็นโลโก้ของมาโนดฟาร์มเอง
ครับ ไอตัวนี้บ่แมนครับตัวนี้เป็น
นะครับผม อ่าแบรนด์ เอ็ม เอ็น ด้วยครับพี่น้อง
ตัวนี้เป็นของเพื่อนครับผม
อ๋อบ่แม่นของมาโนดเนาะ
ครับ
นะครับตัวนี้เป็นอ่าของแบรนด์อื่นเพิ่นแต่ว่าเป็น
ครับ
เอฟ หนึ่ง ใบหลอดครบเนาะเออใบใบ
เป็นเอฟ หนึ่งครับผม
pedigree ครบ
ครับ
ได้ใบ pedigree มากครบครับพี่น้อง
ตัวนี้สวยครับผม
ตัวนี้ เอาเป็นสาย วี แอล นะครับเนาะ
เป็นสาย วี แอล ครับ
อ่าเป็นสาย วี แอล อ่าสำหรับผู้อ่าสายแดง
ครับ
นะครับเป็นพอพันธุ์สาย วี แอล ตัวนี้สาวน้อยเลยครับพี่น้องอายุ สิบสองถึงสิบสาม เดือนโอ้ยืนยกงามครับพี่น้องเบิ้งนะครับพูดแล้วครับพี่น้องสวยๆของดีมาโนดฟาร์มมีให้เบิ้งตัวแรก
ครับบ่มีตำหนิครับ
ขั้นพี่น้องมักน้ำหลายไปไหนครับน้องเจ๋งเปิดไว้
เปิดไว้หกหมื่นเก้าต่อรองได้ครับ
อ่าหกสิบเก้าราคานี้ยังต่อรองได้อีกเด้อครับพี่น้อง
ครับผม
นะครับไผหาพันธุกรรมดีๆงัวแดงนะครับเอาไปตั้งต้นแม่บอกสาย
ครับ
วี แอล ผู้ติดตามอพอพันธุ์ดีๆดังๆนะครับถามาจากฟาร์ม
ครับ
วี แอล คือต้นตำรับตำนานงัวแดงจากอเมริกาครับพี่น้อง
ครับ
ตัวนี้ หกหมื่น กับอีก
เก้าพัน บาทต่อรองได้ครับ
เก้าพันบาทต่อรองได้ครับพี่น้องเบอร์โทรอยู่ใต้คลิป
ครับ
แอดไลน์มาสำหรับ เอฟ ซี ทางเมืองนอกกับ Facebook มาโนดบรามันฟาร์มเนาะ
ครับผม มาโนชฟาร์มบาบ้าน
มาโนดฟาร์มบรามัน นะครับผมขึ้นรายละเอียดให้ครับพี่น้องแม่ที่แรกผ่านไป
ครับผม ครับ
อายุนี่น้องเจ๋งคัดมาแล้วตำนี้ผมมีจังมองเด้อครับพี่น้อง
ครับ บ่มีครับผม
เอานะครับผมสบายใจได้ไว้ใจได้ครับพี่น้อง
ครับ
ของนี่ฟาร์มนี่มีแต่ของดีนะครับคุณภาพให้พี่น้องเข้าได้ชม ตัวที่สองครับพี่น้อง
ครับ
อันนี้ก็ เห็นโครงสร้างมาดแรกเลยหนังหนาสายใหญ่
ครับ ครับ
สไตล์ปลายหูเพียงปากพอดีครับพี่น้องแม่เพิ่นนี่ก็ออกไปทางกระทบโครงสร้างใหญ่น้องเจ๋งเนาะ
ครับ คือ แม่เพิ่นเป็นกระทบโครงสร้างร้อยหกสิบห้าครับ
เกิดจากแม่สูงร้อยหกสิบห้าครับพี่น้อง
ครับ
ลูกสาวพอไหนครับตัวนี้
ตัวนี้เป็นลูก เค เอฟ หกแปด เอฟ หนึ่ง ล่อใบครับผม
เอานะครับลูกนี่ กาเลต เค เอฟ หกแปด
ครับผม
ทรงจดใบเพชรดีกรีกับสมาคมเรียบร้อย
ครับ
เป็นแบรนด์ เอ็ม เอ็นนะครับของมาโนดเองด้วยครับพี่น้องตัวนี้มาโนดฟาร์มทรงจดเอง
ครับ ครับ
สตาร์ที่ เอฟ หนึ่ง เลย ลูกสาวกาเลเคหกแปดครับพี่น้อง
ครับ
แกะแบบพอมาเป๊ะๆเลยครับพี่น้องเรื่องนะครับผมหกแปดเรื่องสีครับพี่น้องเพราะว่าเป็นสายวินนะครับ
ครับ
เอาแล้วก็ความลึกของลำโตนี่แหละครับจุดเด่นของหกแปดที่ให้ลูก
ได้ กระดูกดีครับแม่นครับ
กระดูกกระเดี่ยวนะครับผมแม่เพิ่นร้อยหกสิบห้าเนาะ
ครับผม
ได้ครับแม่มาพร้อมในเรื่องของโครงสร้างกระดูกความสูง
ครับ
นะครับบวกกับพอที่ใส่ใหญ่ขึ้นกัน
อันนี้ อายุอายุบ้านถึงปีครับสิบเอ็ดเดือน
สิบเอ็ดเดือนพี่น้อง
ร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบสามเหรอเด้ครับ
ผมมาเห็นที่แรกเอาผมคิดได้ใจเลยตัวนี้ก็ย่างหน่อยๆก็สิบสี่
ครับ
สิบห้าเดือนครับพี่น้อง
ครับ
อายุเพียงสิบเอ็ดเดือนนะครับจากแม่ร้อยหกสิบห้าเด้อพี่น้องย้ำอีกรอบนึง
สิบเอ็ดเดือนครับ สูงร้อย ครับ
เพิ่นมากกับความสูงร้อยเท่าไรครับน้องเจ๋ง
ร้อยสี่สิบสามเหรอครับ
หนึ่งร้อยสี่สิบสาม
ครับ
ราคาเปิดไปหลายไปไหนครับผันพี่น้องมักน้ำบัดนี้
เอ่อถ้าพี่น้องมักน้ำผมเปิดไปเจ็ดหมื่นหาต่อรองได้อีกครับ
เจ็ดหมื่นห้ากับพันธุกรรมดีๆเจ้า
ครับ
เค เอฟ หกแปด
ครับ
กับพันธุกรรมของแม่ที่โค้งสร้างใหญ่สูงร้อยหกสิบห้านะครับใหญ่ยักษ์แน่นอนพี่น้องแม่นี่เต็มสาวเรื่องเนื้อมาแล้วกระดูกเลยจากแม่มาแล้วอันนี้คือแม่บอกบอกเลยว่าเกรด
ไงครับ ครับ ครับ ครับ
A ในเรทของลูกผสม เอฟ หนึ่ง หาตัวจับยากครับใหญ่ๆงามๆแบบนี้
ครับ
อ่าเจ็ดหมื่นกับอีก
ห้าพันบาทต่อรองได้ครับ
ห้าพัน บาทต่อรองได้ครับพี่น้องตำนี้บ่มีจังมองเนาะ
บ่มีครับประกันตำนี้ครับ
อ่าบ่มีครับพี่น้องเฮ็ดเขาสวยๆเบื้องหน้าตรงเพิ่นจักหน้อยครับพี่น้อง
ครับ
นะครับเบื้องหน้าตรงสวยๆครับอันนี้
หูเพียงปากนะครับ
อ่าหูเพียงปากพอดีพี่น้องโบด ลึกครับพี่น้องเบิ้งขาหน้า อ่าตรงดีนะครับพี่น้อง เอาขอขาหลังใหญ่นะครับ
แข้งขาใหญ่ดีครับครับ
นี่ครับลึกนะครับลำโตลึกดี
ครับ
นี่
ให้สิยกคู่ไปก็ได้ครับลดพิเศษให้ครับ
ถ่ายไง เอาคู่ไปก็ได้เนาะเอาคู่ไปก็ได้
ครับ ครับนี่คู่นี้เลย
นะครับ นี่ครับเอาคู่นี่สองสาวนี่ไปเป็นแม่บอกก็ได้อายุไล่เลี่ยกัน
ครับ ครับ
ตัวนี้สิบสอง สิบสามตัวนั้นสิบเอ็ด
ครับ
อ่าใหญ่ก็กันนะครับคุณภาพตามราคา
ครับ
ราคานี่ยังต่อรองดีน้องเจ๋งเนาะ
ต่อรองได้อีกครับผม
เอาสองตัวพันไปครับพี่น้องผู้มักงัวสาวนะครับตัวที่สามนี่ก็เป็นสาวกันเนาะ
ครับ อันนี้ เอฟ หนึ่ง ทองครับ
เอฟ หนึ่ง ประกันทองแม่สาวคือกันครับพี่น้อง
ครับเป็น ครับเป็นสาวทองแรกครับ
อ่าสาวท้องแรกลูกสาวพ่อ
อ่าลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่ง ครับอ่าทองกับอาบาเช่ห้าทับสิบห้าครับผม
อ่า เอาทองกับอาบาเช่
ครับ
ห้าทับสิบห้าด้วยครับพี่น้อง
ครับ ประกันท้องประกันตำหนิครับ
นะครับลูกสาวสามหนึ่งเนาะ
ครับลูกสาวสามหนึ่งครับ
เอาท้องแยกเพศหรือร่วมเพศครับบัดนี้
อ่าตัวนี้ท้องร่วมเพศนะครับผม
ท้องร่วมเพศหาทับสิบห้าด้วยครับพี่น้อง
ครับ ครับ
นะครับหาทับสิบห้าเป็นลูกของอาบาเช่หนึ่งทับห้าศูนย์ครับพี่น้อง
ห้า ห้าศูนย์ครับผม
เป็นน้ำเชื่อน้ำเข่าด้วยครับพี่น้องตัวนี้อ่านะครับพอพันอยู่ในท้องเพิ่นตรวจท้องแล้วจักเดือนในท้องน้องเจ๋ง
ครับ ครับ อาจจะเข้าสองเดือนครับผม
อ่าจะเข้าสองเดือนส่วนสูงหนึ่งร้อยเท่าไหร่นะครับ
ครับ ร้อยห้าสิบสามครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบสามครับพี่น้องมากับส่วนสูงหนึ่งร้อยห้าสิบสาม
ครับผม ดูง่ายตามสไตล์สามหนึ่งครับ
เป็นงัวแม่สาว โครงสร้างไงเนาะ
ดูง่ายดีครับ
นี่แหละครับพี่น้อง ขอดีของบ้านเฮาทับไว้ผสมไว้ทุกอย่างนะครับผมออยู่ในช่วงการพัฒนาของวงการงัวบ้านเฮาสังเกตเบิ่งแต่ละตัวนี่ส่วนมากจะท้องพอนอกหรือว่าพอบรามันแดงที่นำเข้ามาจากเมืองนอก
ครับ ครับ ครับ
ถือว่าเป็นความโชคดีเฮานะครับจังหาทับสิบหานี่ก็เป็นอีกพอพันธุ์ดวงใจผมตัวหนึ่งด้วยครับพี่น้องเป็นงัวสาย วี แอล งัวแดงเป็นพอพันธุ์ลี่เน่านะครับผมลี่เน่านั่นก็คืออ่าได้คะแนนลี่เน่านั่นก็คือเป็นคะแนนสูงสุดของสมาคมแล้วครับพี่น้องของต่างประเทศในเรื่องของการให้ลูกการส่งลูกถาบกเจ๋งอีหลีนะครับบ่ได้ติดลี่เน่าแน่นอนราคาเปิดไว้หลายไปได้ครับผม
ครับ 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 เปิดไว้แสนสองหมื่นห้าพันต่อรองได้ครับ
หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันราคานี่ต่อรองได้เด้อครับพี่น้อง
ครับ
ประกันทองให้พร้อม
ครับ
เป็นสาวทองแรกช่วงเบื้องไทยผมไปเบื้องไทยครับพี่น้อง
ดูง่ายครับ
ไทยใหญ่กระดูกใหญ่ครับพี่น้อง นะครับนี่ครับเติมเนื้อไส้พอเข้าไปอีกนะครับบีดมาจาก เค เอฟ สามหนึ่ง แล้ว
ครับ
บีดไปอีกสั้นหนึ่งตัวนี้ F ไหนครับ
ตัวนี้ เอฟ หนึ่ง ครับ
ตัวนี้ เอฟ หนึ่ง นะครับ
พร้อมใบครับผม
ลูก เอฟ สอง เด้อครับพี่น้องลูก
ครับ
เอฟ สอง เอาพร้อมใบครบครับพี่น้อง
ครับ
สนใจก็ทักทายน้องเก่งมาได้เดี๋ยวเบอร์โทรขึ้นให้ใต้คลิปไผมักแดงเข้ม
ครับ
ประกันทองให้ก็อีกหนึ่งแม่สีแดงเข้ม
ครับ
เม็ดบักขามเลยครับพี่น้องแม่นี่ส่วนสูงร้อยเท่าไรครับ
ตัวนี้ส่วนสูงร้อยห้าสิบห้าครับเป็นเอฟสอง
หนึ่งร้อย
ครับผม
ห้าสิบห้า เอฟ สอง นะครับพี่น้องใบเพชรมายังครับผม
ครับ อ่ามาแล้วครับเป็นลูกอ่า เอส วาย หนึ่งหนึ่งเจ็ด สายลูกฟัดสามสามสามครับ
เอานะครับผมเป็นสายอ่านะครับลูกฟัดสามสามสามครับพี่น้องสาวหน่อยตัวนี้เป็นลูก
ครับ
เอส วาย นะครับผม
อ่าหนึ่งหนึ่งเจ็ดครับ
หนึ่งหนึ่งเจ็ดด้วยครับพี่น้อง
ครับผม
ท้องจักเดือนแล้วบัดนี้ท้องเพิ่น
อ่าท้องสองเดือนครับผมท้องกับอ่าออฟฟอร์ดครับผม
ท้องกับออกฟอร์ดโลโจ
ครับ
นะครับสองเดือนประกันท้องให้เนาะครับเนาะ
ครับ ประกันท้องครับผม
เอานะครับตรวจเศร้าเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
เอาอยู่นี่มีคลิปตรวจเศร้าไผบ่แน่ใจหมอตรวจอยู่ฟาร์มนะครับมาหอดฟาร์มมาเบิงเอิญหมอมานาตรวจเบิงจอน้ำกันเลยก็ได้ครับพี่น้อง
ครับ ครับ ได้ครับบ่มีปัญหาครับ
เอาของดีของงามเอาคุณภาพกันแบ่งกันไปเอาใจแลกใจกันครับพี่น้องได้ของดีน้ำกันไปเลี้ยง
ครับ ครับตัว อยู่นี่ถ้าตัวใดว่าท้องคือประกันท้องนะครับผม
ครับผมส่วนสูงกับประกันให้
ครับ ครับร้อยห้าสิบห้าครับ
เอาตำนี้บ่มีจังหมอเนาะน้องเก่งเนาะ
ครับบ่มีครับ
เอาทองกับออกฟอร์ดโลโจพันธุกรรมสโมกกิงกันหนึ่งศูนย์เก้าทับเจ็ด
ครับ ครับ
ได้จักเดือนแล้วครับ
ได้สองเดือนครับผม
สองเดือนเปิดไว้เท่าไหร่นะครับ
ครับ เปิดไว้แสนสองหมื่นเก้าต่อรองได้ครับ
แสนสองหมื่นเก้าพันต่อรองได้ครับพี่น้องบัดนี้เฮามาเบิ่งหน้าชัดๆตรงๆเรื่องตำหนิต่างๆนะครับน้องเจ๋งแจ้งไปแล้วว่าบ่มีรับประกันให้ฮอดคอกฮอดฟาร์มเรื่องสี
ครับผม ครับ ครับ
เรื่องโครงสร้างนะครับตัวนี้ชีดดีครับพี่น้องคอขาดีหัวหางลามลึกดีครับพี่น้องหลายท่านว่ามักหัวหางลำลามลึกๆนะครับบ่มักแบบหางเขินๆแม่นี่ก็งามสมส่วนทุกอย่างในเรื่องของมัดกล้ามเนื้อก็หรือว่าเป็นงัวที่มีความลึกของลำโต
ครับ ครับ
นะครับด้วยความสูงที่มากกับร้อยห้าสิบห้าบวกน้องเจ๋งเนาะ
ครับผม
ราคาเปิดไว้ที่
แสนสองหมื่นเก้าพันต่อรองได้ครับ
แสนสองหมื่นเก้าพันต่อรองได้นะครับตัวนี้ย้ำอีกรอบหนึ่งเป็น
ครับ
เอฟ สอง
เอฟ สอง ครับผม
ลูกของเขาออกมาคือสามารถส่งจบกับสมาคมได้เป็น
ครับ เอฟสาม
เอฟสาม
ครับ
ครับพี่น้อง
ตัวนี้เป็นตาเอาไปเลี้ยงครับ เพราะว่ามันพัฒนามาฮอด เอฟ สอง แล้วครับ
นะครับผม
มันกะราคานี่เนาะครับ
นะครับใครสนใจพันธุกรรมลูกฟัดสามสามสาม
ครับ ครับ
นะครับบวกกับสโมกด้วยครับพี่น้องเอาเจ้าออกฟอร์ดโลโจ้หกศูนย์สี่นะครับต่อไปตัวสุดท้าย
ออฟฟอร์ด ครับ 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 ตัวนี้เป็นแม่สาว สิบแปด เดือนเป็นสัตว์แล้วครับ
อ่าวัวสาวสิบแปดเดือนแต่มากับความใหญ่ครับพี่น้อง
ครับ
ไผ่หมักใหญ่
ครับ
นะครับเขาเรียกว่าเด็กยักษ์เด็กโคงอีกหนึ่งสาวของมาโนดฟาร์ม
ครับ
ส่วนสูงร้อยเท่าไหร่ครับ
ร้อยห้าสิบวัดเหรอครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบวัดแล้ว
ครับผม
สายพันธุกรรมเป็นลูกพ่อใด
อ่า เป็นลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหก ครับ
ลูกสาว ซี วาย ศูนย์เก้าหก
ครับ
มากับเรื่องอ่าเส้นหลังที่ตรงนะครับ
ครับกล้ามเนื้อดีครับครับ
นอกตั้งหลังตรงเบิ้งครับพี่น้อง เส้นหลังว่ามันดีบรรทัดไว้ตรงเปี้ยมันครับจากตะนอกมาหาโค่นหาง
ครับ
มาดีครับพี่น้องเบิ้งทางไทยเพิ่นเป็นงวดที่มีไทยใหญ่ ตัวนี้ F ไดครับ
เอฟ หนึ่ง ครับ พร้อมใบครับผม
เอฟ หนึ่ง พร้อมใบลูกสาว ซี วาย ศูนย์เก้าหกเนาะ
ครับผม
นี่ครับพันธุกรรมอ่า
เอาไปรอบนาคือ
ชื่อเสียงโด่งดังกับบ้านเฮาเป็นสัตว์แล้วเนาะครับเนาะ
ผสมได้เลยเป็นสัตว์แล้ว
รอบหน้าได้ทับครับพี่น้อง
แม่นครับ
ดูกใหญ่ถ่ายงาม
ครับ
ล่ำยาว เจ้าเนื้อเจ้าหนังครับพี่น้องหนังบ้านเฮาเอิ่นส่งหนังหนาซายใหญ่
ครับ
เบิ้งหนังย่นย่นเลย <laughs> ตัวนี้ก็ไปหัวเพียงปากพอดีเนาะ
แม่นครับ
อ่าน่าจะเกิดจากแม่ที่เป็นออกกระทบนะครับผมเอาเบิ้งหนาเพิ่น
แม่นเป็นกระทบใหญ่
เบิ่งครับ
หาแม่พันธุ์หาแม่กระทบใหญ่ๆสิแหละครับไปเลี้ยงเอาลูก
นาโนก ติดออกกระทบโครงสร้างไง
ครับ
ผมว่าปรับไปอีกจักลูกชุดหนากับหูสันเขา
ครับ แม่นครับ
แล้วได้ลึกลงไปก็เก่าอีกพี่น้องเพราะว่าเบื้องโครงสร้างแม่มาเต็มแล้ว
ครับ ครับ
เป็นสัตว์แล้วเด้อครับพี่น้องรอบหนาจับสัตว์แม่นๆหาแยกเพศใส่ก็ได้หรืออยากใส่พอบานเฮ้าดังๆนะครับมักสามหนึ่งหกแปดหรือมักตัวอื่นที่อยู่ในใจ
เป็นสัตว์แล้วครับ ครับ
เตรียม นะครับนัดหมอไปเลย
อันนี้ก็ว่าเตรียมเอาไปเช่หาทัศหาไว้แล้วครับ
ที่ใส่หาทาสิบหาวะครับ
แม่นเห็นมาติดลีน่าหรอก็เลยว่าสิใส่อีกครับ
เอาจังคุยกับน้องเจ๋งกันด้วยครับพี่น้องในเรื่องของพอผสมลองปรึกษากันเบื้องขันพี่น้องอยากได้ไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์อยู่ขอกอยู่ฟาร์มราคาหลายปานใดครับน้องเจ๋งเปิดไว้
ครับ ตัวนี้ขอคนที่มักน้ำนะครับผมเปิดไว้แสนสามหมื่นเก้าพันต่อรองได้ครับ
แสนสามหมื่นเก้าพันต่อรองได้ด้วยครับพี่น้องลูกสาว
ครับ
ซี วายศูนย์
ครับ
เก้า หก
ครับ
พันธุกรรมดีๆแบบนี้เก็บไว้เขาคอกเขาฟาร์มครับพี่น้องผู้มือใหม่ก็อยากเอาไปตั้งต้นเป็นแม่บอกแม่พันธุ์กะ
ครับ
นะครับผมสีฟาร์มน้องเจ๋งผสมให้ก้อนก็ได้หรืออยากเอาไปผสมเอาหมอไก่บ้านมีกะนัดน้องเจ๋งไว้ราคานี้ยังต่อได้อีกเด้อครับพี่น้องนะครับประกันเรื่องตำหนิบ่มี
ครับ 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 กับปะ บ่มีครับ
ครับผมเอา
ประกวดได้หุ่นละครับงัวตัวนี้นะ
อยากมาชมตัวจริงนะครับ
ครับ
มาเยี่ยมที่มาโนดฟาร์มอยากมาศึกษาการเลี้ยงงัวหรืออยากมาเห็นตัวจริงงัวทุกตัวอยู่คอกอยู่นี่ในคลิปบ่ได้ถ่ายก็มีอีกเป็น
ครับ ครับ ครับ
เจ็ดแปดตัวเลยครับพี่น้องมาเบิ่งก่อนก็ได้มื้อนี้น้องเจ๋งก็เปิดเท่าที่มีมื้อนี้ก็ห้าตัว
ครับ ครับ ครับ
นะครับมาบ้านใดก็ครับน้องเจ๋ง
บ้านสะบัวครับผมตำบลกำลาไสยอำเภอกำลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับจับจี
ครับผม
พี เอส มาโนดฟาร์มมาหอดเลยครับผม
ครับผม
ครับ
เอานะครับ add ไลน์มาเบอร์นี้เนาะ
add ไลน์มาเบอร์นี้ครับผม
ครับผม Facebook เลยครับ
ครับ Facebook กะมาโนดฟาร์มบามันภาษาไทยครับ
นะครับมาง่ายๆครับพี่น้องปักตามจี
ครับ มาง่ายๆครับ
พี เอส มาสู่มือสะดวกสบายเรื่องการเดินทาง
ครับ
นะครับ จี พี เอส พามาเฮามาหอด
ครับ
อ่านะครับฟาร์มมาโนดฟาร์มแน่นอนมาศึกษาอ่าเรื่องความรู้มาพูดมาคุยกันเลี้ยงจังไดงัวเพิ่นคืองามนะครับทุกตัวแต่ละตัวสังเกตเบิ่งครับพี่น้องเนื้อหนังดีกล้ามเนื้อดีการอยู่การกินของเพิ่นอันนี้คือคนเลี้ยงงัวเพิ่นดูแลอีหลีครับพี่น้องอาหารหลักๆก็อ่าหญ้าฟางเนาะน้องเจ๋งเนาะ
ครับ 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 หญ้าหญ้าฟางคือคือบางคนบางว่าอ้วนจังซี่สีจังซี่มันอัดอาหารบ่ผมจะบอกว่าผมบ่ได้อัดอาหารนะครับเพราะว่า
ครับผม ครับผม
งัวผมมันบ่ได้มีแค่นี้มันอยู่ข้างในมันก็มีอีกหากเฮาสิมาอัดอาหารคือต้นทุนมันมันเพิ่มต้นทุนเข้าไปไหมครับ
ครับผม ครับผม
เฮาก็ช่วงนี้มันมีหญ้าเฮาก็ให้หญ้ากินไปก่อนครับผม
ครับผมเอาอันนี้คือวิธีการเลี้ยงหลายท่านว่าโอ้มันงามขนาดนี้เพื่อนอาหารบ่อันนี้คือน้องเจ๋งก็ยืนยันนะครับผมอาหารก็ย่างมากกับ
ครับ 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 ครับ
ตัวละถ้วยเนาะ
แม่นครับตัวละถ้วย
ตัวละถ้วยพ่อได้พ่อพ่อได้พ่อได้รสชาติครับพี่น้องแต่หลักๆที่กินหลายที่สุดคืออันไหนครับน้องเจ๋งที่ให้
แม่นครับ คือหญ้าครับส่วนมากตอนนี้มันมีหญ้าก็ให้หญ้าหญ้าหลายๆเลยครับแล้วก็ฟางฟางอย่าขาดเพราะว่าช่วงนี้หญ้ามันอ่อนเฮาก็ให้ฟางไปนำครับ
ครับผม ครับเอาถ่ายคลิปช่วงหน้าฝนจังสี่หรือว่าการดูแลงัวช่วงหน้าฝนจังสี่น้องเจ๋งดูแลจังใดคือเรื่องของแมงเรื่อง
ขี้ก็จั่งบ่ไหลครับ แม่นครับ ครับ
ของแมลงวันหรือว่าเอ่ออ่าที่มันมารบกวนงัวเข้าช่วงหน้าฝนหลายๆจังสี่
คือช่วงหน้าฝนนะครับที่เห็นได้ชัดแมงวันกับยุงนี่มาอันดับหนึ่งเลยครับวิธีการ
ครับผม
ป้องกันก็คือเราเฮ็ดคอกให้มันสะอาดครับอย่าให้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 ขี้มันติดพื้นหลายเพราะว่าถ้าขี้ติดพื้นหลายมันได้กลิ่นแมงวันก็มาก็มารบกวนงัวเราแหมครับ
ครับผม
มันก็บ่ได้พักผ่อนมันก็สิส่งผลเอ่อว่าให้งัวเราบ่อ้วนนำถ้าคอกสะอาดงัวได้นอนดีมันก็งัวก็สิอ้วนสิงามครับผม
ครับผม ครับผมจำเป็นบ่อันกลางกลางมุ้งกับติดหลอดไฟ
ก็ก็ อ่าถามว่าจำเป็นบ่มันก็จำเป็นครับถึงว่ามันประกันไอ้เอ้ยมันกันบ่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามันก็กันได้เดะครับมันดีกว่าเราบ่กางแหมครับ
ครับผม
นั่นล่ะแล้วก็ที่สำคัญเลยคอกต้องสะอาดครับผม
อ่าสะอาดคือเก็บขี้ออกทุกมือเนาะ
นั่นล่ะครับ แม่นครับแล้วก็เรื่องเรื่องอ่าแมลงวันนี่เราผมจะฉีดอ่าไซพาทุกอาทิตย์ครับก็คือ
อ๋อ
ฉีดป้องกันไว้บ่ให้มันมารบกวนคือกันครับอันนี้อีกทางหนึ่ง
ครับผมฉีดน้ำพืชน้ำตัวงัวก็ได้เนาะ
แม่นครับนำตัวงัวก็ได้
อาหารเดี๋ยวบัดนี้
อาหารสิให้เป็น
ให้กินต่อมือถึกถ้าเฉลี่ยถึกตัวละจักโลถ้าเทียบเป็นหญ้าเป็นเฟี้ยงนี่
มัน คือเอาง่ายๆเนาะอาหารมันบ่ถึงตัวละโลเดะครับผมให้ตัวละครึ่งโลถ้าเป็นงัวท้องกับงัวสาวจั่งซี้
อันนี้คืออะเป็นอาหารคนเนาะ
แม่นเป็นอาหารข้นตัวละครึ่งโล
อ่าส่วนเฟี้ยงส่วนหญ้าเด้อ
อ่าเฟียงสิให้ไว้ยามมื้อเช้า
ครับ
แล้วก็ส่ำนั้นพอครับมันยามมื้อเช้าคือให้อาหารแล้วให้เฟียง
ครับ
ยามมื้อแลงมาห้าโมงเราให้หญ้าอัดไว้เต็มรังเลยครับถ้าเรามีครับอัดไว้เต็มรังแค่นั้นจบครับผม
ครับผม คือเขากินเบิดขึ้นได้สบาย
แม่นครับแล้วก็เฟียงอย่าขาดครับ
ครับผมเอาอันนี้ก็
แค่นั้นครับ บ่ได้เลี้ยงยากครับ
หลายท่านก็เลี้ยง บางคนก็ทดลองมาแล้วเลี้ยงแต่เฟี้ยงอย่างเดียวก็งาม
ครับ ครับ
นะครับงัวขอให้เฟี้ยงถึงอาหารถึง
ครับอาหารถึง
นะครับในเรื่องของน้ำก็สำคัญ
ครับ
นะครับความสะอาดสะอ้านของคอกก็เป็นหลักครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็คร่าวๆเบิ่งงัวงามแล้วอยากเลี้ยงงามๆคือเพิ่นก็ลองโทรปรึกษาน้อง
แม่นครับ ครับ ครับ ครับไผ
เจ๋งเบิ่งแนวทางการดูแล
ไผอยากมาปรึกษาเรื่องการเลี้ยงการดูแลงัวก็เข้ามาศึกษาได้อยู่ในฟาร์มนะครับยินดีต้อนรับตลอดครับผม
นะครับ ครับผมพันธุกรรมกับสำคัญเนาะ
รายละเอียด สำคัญครับ
เอานะครับผมถ้าเลือดสูงกินได้ก็อ้วนนะพี่น้อง
แม่นครับ
นะครับผมถ้าพันธุกรรมบ่ดีให้ยามือละรถไถกระจ้อยครับพี่น้องหลายท่านก็มีคำถามว่างัวมันก็อ้วนแท้อย่าลืมว่าสายเลือดเป็นเรื่องสำคัญนะครับผม
ครับ ครับ อ่าอาทิตย์หน้าเดี๋ยวสิมีทีเด็ดมาให้ชมครับว่าพันธุกรรมงัวมันเป็นจั่งใดนะครับผม
ครับผมเดี๋ยว
เดี๋ยวสิเอามาให้
อีพี หน้าเดี๋ยวว่าว่าที่พามาเบิ้งครับพี่น้อง
แม่นสิให้มาเบิ่งทีเด็ดเลยครับ
เดี๋ยวเอามาแบบแน่นๆพามาเบิ้งกับคลิปหน้านะครับผมใครสนใจก็ติดตามนะครับมาโนดฟาร์มเรื่อยๆสำหรับในชุดนี้
ครับ ครับ ครับ
อี พี นี้ใครสนใจตัวใดก็ทักทาย
ครับ ครับ
น้องเจ๋งเด้อครับพี่น้องผมขึ้นเบอร์โทรให้สำหรับวันนี้ขอบคุณน้องเจ๋งขอบคุณเอฟ
ครับ ครับ
ซี ทุกท่านติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เอฟ ซี มาโนดฟาร์มก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้กันจักน้อยครับพี่น้อง
ครับ ครับผม ครับ
นะครับของดีง่วงงามพันธุกรรมเด็ดนะครับลูกผสมเกรด
ครับ
เอ ที่มาโนดฟาร์มจากลาประเทศครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ